ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของโดนัท มนัสนันท์ อี พี หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บ้านสาวโสด รับบทวลัยพร พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โยธวาทิต รับบทบัว ภาพยนตร์ วี ซี ดี หนึ่งฟ้าหลังคาเดียว รับบทวันศุกร์ ยายตัวแสบกับนายทรนง รับบทจอมแก้ว พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พันร็อกหน้าย่น รับบทอ้อย ภาพยนตร์ ปมหลอน รับบทหยาดฝน ภาพยนตร์ โจรปล้นใจ รับบทมัทุมาศ หรือมุก พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คู่กรรม รับบทสราวณี คู่กรรมสอง รับบทสราวณี ทัดดาวบุษยา รับบททัดดาว พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หักเหลี่ยมรัก รับบทอัจฉริยา หรืออัด พี่น้องสองเลือด รับบทนงนภัส ประเสริฐทรัพย์ หัวใจลัดฟ้า รับบทไหมทอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รังนกบนปลายไม้ รับบทไหมทาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ร่ายลิศยา รับบทมุกริน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หาบของแม่ รับบทเรืองริน หรือริน บาดาลใจ รับบทอรวีธนศักดิ์ หรือวี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดงผู้ดี รับบทบุหงา คุณหนูฉันทนา รับบทเนตรพิมพ์ และเนตร พ่อมาลัยริมทาง รับบทรุจิรา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพียงใจที่ผูกพัน รับบทพลอยพิสุทธิ์ หรือพลอย หัวใจรักข้ามภพ รับบทลูกจันทร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดอกส้มสีทอง รับบทนฤดี เจนพานิชสกุล หรือคุณดี นายสุดซ่าข้าสุดแสบ รับบทนวลนารี หรือนี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขุนศึก รับบทเอื้อย ยอดรักนักสู้ รับบทเกวลิน มะหมาสอง รับบทแหวน ภาพยนตร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รักที่ไม่เคยได้รัก รับบทแหม่ม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตายโหงตายเฮี้ยนตอนทุบกรรม รับบทพลอย ภาพยนตร์ เวียงร้อยดาว รับบทเวียงแก้วนบดินทร์ หรือคุณนายที่สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สุดแค้นแสนรัก รับบทอัมพรชื่นศรีและอัมพรทวีวัฒนา เลือดมังกรตอนกระทิง รับบทโบตั๋น หัวใจมีเงา รับบทอมาวสี ราชเดชา มะหมาสองภาคสนุกสมบูรณ์ รับบทแหวนภาพยนตร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รักแท้หรือแค่เอาชนะ รับบท เจนจิรา โสดสตอรี่ รับบทอารียา ดิษยา หรือไอดี เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด รับบทนิว คำไม่กี่คำ รับบทเอยและแพร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทฮาไม่จำกัด รับบทโดนัท รับเชิญ ศรีอโยธยา รับบทคุณหญิงบัว